สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับ วันนี้เป็นเรื่องของ Dark Angel ต่อนะฮะ กับการทำสงคราม Great Crusade ครับผม ในช่วงแรกของ Great Crusade ครับ First Legion หรือ Dark Angel เนี่ย ก็ทำการเคลื่อนขบวนกองทัพครับ ออกจากระบบสุริยะ สำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับ เทอร่าก็คือโลกเราทุกวันนี้นะฮะ แล้วก็ Sol System ที่แปลถึงระบบสุริยะเนี่ยก็คือระบบสุริยะของเราเลยครับ งานของ Dark Angel ช่วงแรกคือการกวาดล้างกลุ่มดาวออสคราวผม แล้วก็รักษาพื้นที่ชายแดนเฮลิโอพอสจากภัยคุกคามภายนอกครับ ที่พยายามบุกเข้ามาในอาณาจักรของ Emperor ครับผม Dark Angel ไม่เพียงแต่ทำการต่อสู้พวกต่างถิ่นเท่านั้นครับ เขาได้ทำการปลดปล่อยมนุษยชาติตามชายขอบสุดของระบบสุริยะด้วย ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตที่จริงๆก็มีเหลือน้อยนะ แต่ถ้าเกิด Dark Angel เจอเนี่ยก็ช่วยครับผมปลดปล่อยพวกนั้นให้รอดตายมาครับ คราวนี้เนี่ยด้วยระยะทางที่มันห่างไกลกัน ระหว่างดาวเทอร่ากับ Dark Angel เนี่ย Dark Angel เลยทำตัวเป็นเหมือนองค์กรที่แยกตัวออกมาครับผม แล้วก็พัฒนาขบขนบธรรมเนียมประเพณีของตัวเองครับ รวมถึงมีกองกำลังพิเศษของตัวเองขึ้นมาด้วย ซึ่งหลังจากที่เขาเนี่ยทำการเคลียร์ระบบสุริยะเสร็จแล้ว ปกป้องตามแนวชายขอบเสร็จปุ๊บเนี่ย ชุดเกราะสีเทาที่ใส่อยู่ครับ ก็ เหมือนกับโดน สภาพแวดล้อมกัดกร่อนนะฮะ ก็เป็นสีดำจัดครับผม โดยตอนนี้เนี่ย หลังจากที่เคลียร์ทุกอย่างเสร็จปุ๊บ Dark Angel ก็รวมตัวที่ดาวเสาร์ครับ ที่ตรงนั้นครับ Emperor ได้มอบกองเรือรบโบราณให้กับเหล่า Dark Angel ครับ เพื่อทำการ Great Crusade ข้ามกาแล็กซี่บ้าง ภารกิจแรกคือเคลียร์ระบบสุริยะก่อน ภารกิจถัดมาครับคือการใช้เรือรบโบราณขององค์ Emperor เนี่ย พาข้ามกาแล็กซี่ครับ ไปกวาดล้าง และช่วยเหลือมนุษยชาติที่อยู่ตามดาวต่างๆครับผม โดยที่ พวกยานรบพวกนี้เนี่ย มีอาวุธโบราณด้วย เช่นพวกแบบ Gene Phage Radio Wave พวกนี้ฮะ คือการทำลายของอาวุธพวกนี้เนี่ยถือว่าเลวร้ายมาก อาวุธที่แบบดูเวอร์มากๆแบบยิงปุ๊บเซลล์เปลี่ยน ยิงปุ๊บระเบิดจากภายในนะฮะ คือพวกอาวุธที่ First Legion หรือ Dark Angel ชุดแรกเนี่ยได้ใช้ครับผม พอ Dark Angel เป็นแนวหน้าบุกทะลวงไปครับ กองทัพและกองเรือสำรวจอื่นๆเนี่ยจะคอยดูแลส่วนที่เหลือครับผม เขาจะดูแลเรื่องการขนส่งประชากร ความเป็นอยู่ของดวงดาวมากมายครับผม First Legion ก็ทำหน้าที่สู้กับพวกสัตว์ประหลาด Xenos ต่างๆ เพื่อให้มนุษยชาติเนี่ยปลอดภัยครับ แต่คราวนี้เนี่ยด้วยความที่ประวัติการทำงานของ Dark Angel เนี่ยมันถือว่าเป็นความลับ ไม่ถึงกับสุดยอดเหมือน Castorice นะ แต่คือเป็นความลับมากๆนะฮะ บางคนก็นึกว่าเฮ้ย Dark Angel ไม่ทำอะไรเลย ออกอวกาศอย่างเดียว จริงๆก็ทำนะครับ แต่ว่าสงครามบางอย่างเขาไม่เปิดเผยเนี่ย มันก็เลยดูเหมือนกับว่า Dark Angel เนี่ยไม่ทำงาน แต่จริงๆคือทำโคตรเยอะเลย แต่คนไม่เห็นเท่านั้นเอง การรบที่ต่อเนื่องครับ มันทำให้ Dark Angel ได้เก็บสะสมประสบการณ์มากมาย แล้ว First Legion ได้กลายเป็นเหมือนกับกองทัพที่โคตรโหดนะครับตอนนี้ ผู้นำกองทัพอย่าง Legion Master เนี่ย ถือได้ว่าเป็นเหมือนกับมือซ้ายของ Emperor นะฮะ แม้กระทั่งตอนที่เจอกับ Primarch อย่าง Leman Russ แล้วก็ตาม ตัวของ Chapter Master ไม่สิ Legion Master ในตอนนั้นนะฮะ ถือว่ามีอำนาจเป็นอันดับสามใน Imperium Court ครับผม Imperium Court คือเหมือนกับสภาสูงของ Imperium เนี่ย มันจะมีอำนาจตัดสินใจสูงมากครับ โดยที่ว่าตอนนั้นเนี่ย อันดับหนึ่งใน Imperium Court เนี่ยคือ Malcador อันดับสองคือ Horus จาก Luna Wolf นะฮะ ส่วนตัวของ Legion Master ของ First Legion เนี่ย ก็คืออันดับสามครับผม อำนาจตัดสินใจถือว่าสูงมาก ถ้าไม่นับ Emperor นะ ถ้านับ Emperor ได้เป็นอันดับสี่ แต่ว่าเอาแค่สภาสูงเนี่ย สามคนนี้นี่คือมีอำนาจตัดสินใจโคตรสูงแล้ว แล้ว Legion Master เนี่ยสำคัญมากๆ กระทั่งตอนที่ Leman Russ เข้ามาใหม่ๆนะครับ ก็ต้องใช้คำว่าอำนาจสั่งการอ่ะ ยังสู้ Legion Master ของ First Legion ไม่ได้เลย คราวนี้เนี่ยพอทำสงครามบ่อยขึ้นหนักขึ้นเนี่ย แล้วเราของ First Legion ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยนะ พวกเราเนี่ยคือที่สุดแล้วเว้ย เราบรรลุจุดสูงสุดของความสามารถแล้ว ไม่ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแล้ว ตอนนี้แบบ Dark Angel คือแบบหยิ่งผยองมากแบบ เฮ้ย ประเพณีพิธีกรรมของเราเนี่ยสำคัญที่สุด มันเป็นสิ่งที่มีค่า ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ๆหรอก พวกออเดอร์ต่างๆ ก็จะพยายามเก็บรักษาชิ้นส่วนความรู้ต่างๆเอาไว้ครับ ไม่แบ่งกันถือว่าเฮ้ยข้ามีความรู้พิเศษที่ไม่เหมือนใคร ข้าได้ยิ่งใหญ่ ข้าได้แบบเป็นผู้ที่แบบสูงสุดแล้วตอนนั้น ในขณะที่ Dark Angel หยิ่งผยองครับผม กองทัพอื่นๆเนี่ยก็เริ่มแบบพัฒนาตัวเองขึ้น เช่น Luna Wolf ของ Horus Ultramarine Imperial Fist กลุ่มพวกนี้ครับ พัฒนาตัวเองขึ้นทำให้บทบาทของ First Legion เนี่ยค่อยลดลง แต่สิ่งที่ทำให้ First Legion หน้าแตกที่สุดคือ ตอนเหตุการณ์ที่ Canis Baroe ครับผม โดยที่ว่าตอนนี้เนี่ย มี Xenos ที่ไม่รู้จักเนี่ยทำการบุกมา เดี๋ยวตรงนี้ผมไปหาก่อนว่า เฮ้ย มันคือ Xenos กลุ่มไหนนะ โดยที่ว่าการที่จะกำจัด Xenos กลุ่มนี้ได้เนี่ย ต้องทำการ Exterminatus ครับ ล้างดาวทิ้ง แต่เพื่อกำจัดศัตรูครับ ก็ต้องแลกมาด้วยกับชีวิตของ Grand Master Thane ครับผม ก็คือ Legion Master ของ Dark Angel ในตอนนั้นน่ะ ต้องเสียชีวิตไปครับ มันถือเป็นเหตุการณ์ที่เสียหน้ามากนะคือ ถ้าเกิดเก่งจริงสุดยอดจริงเนี่ยทำไมต้องเสียสละ Chapter Master หรือว่า Legion Master คนนั้นทิ้งไปด้วยล่ะคำตอบคือไม่ได้เก่งจริงครับ ไอ้คำว่าเก่งมันก็เก่งอยู่หรอก แต่ว่าจักรวาลมันกว้างใหญ่เนาะ Xenos ก็ไม่ใช่ว่ากระจอกทุกตัว ผลคือหลังจากความล้มเหลวในเหตุการณ์ที่ Canis Baroe ครับผม กองทัพของ First Legion เนี่ยก็วุ่นวายใหญ่เลยครับ เพราะว่าอะปกติก็หยิ่งผยองกันอยู่แล้วเนาะ Dark Angel อ่ะอัศวินผู้สูงส่ง แต่พอหัวหน้าอัศวินตายครับ ออเดอร์และ host ต่างๆเนี่ยก็แบบเถียงกันแล้ว เฮ้ยกูสิเก่งสุดกูต้องเป็นใหญ่สุด ไม่ไม่กูเนี่ยต้องเป็นที่หนึ่งอะไรเงี้ยเถียงกันยับเลย ผลคือ เถียงไม่จบก็เลยต้องมาประชุมกัน ที่กรามากรามาครับผม ซึ่งการประชุมกันครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย ต่างคนก็ต่างแบบโชว์พาวโชว์เก่าใช้พูดรุนแรงใส่กัน สุดท้ายครับ เลือก Grand Master คนต่อไปไม่ได้ ผลคืออย่างที่บอกไว้สภาสูงเทอร่าเนี่ย มันจะมีมาคาดอร์ฮอรัสใช่ไหมที่อำนาจสูงกว่า Legion Master เมาคาดอร์ครับ คนสนิทองค์จักรพรรดิเนี่ย ต้องเข้ามาแทรกแซงแล้วต้องสั่งเลือกครับว่าเฮ้ยเอายูเรียนเวน เดรกขึ้นมาครับผม เป็น Legion Master คนใหม่ คือ อำนาจสั่งการมาคาดอร์มันสูงจริงครับ เขาสั่งให้ทำก็ต้องทำอ่ะ อ่ะ ได้มาปุ๊บ ภารกิจแรกของ Grand Master คือออกรบเหรอ เปล่า คือการรวบรวมและฟื้นฟูกองทัพของ First Legion ขึ้นมาอีกครั้งครับ พร้อมทั้งให้มีหน่วยจดบันทึกเนี่ย คอยบันทึกความก้าวหน้าของกองทัพ First Legion เอาไว้ด้วย ไม่นานครับ หลังจากที่จักรวรรดิของ Imperium เนี่ย ได้เจอกับ แรงด้าครับที่โหดร้ายในแคมเปญที่มีชื่อว่าแรงด้าที่กลุ่มดาวแอดเวกมอสครับผม อันนี้หนักเลยครับ คือ ครั้งก่อนเสีย Legion Master ไป แล้วเลือกคนใหม่ได้แล้ว ครั้งนี้ครับ First Legion เจอของโหดอีกครั้งครับ เสีย Space Marine ไป ห้าพัน นายภายในเวลา สี่ เดือนนะผม ความแตกแยกของกองทัพก็เลยรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับผมทำให้ตอนนี้เนี่ย กองทัพ First Legion ต้องพยายามกู้ชื่อเสียงกลับมาด้วยการทำสงครามที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากขึ้นดูเดือดมากขึ้น แต่เพราะ รีบร้อนเกินไป Grand Master คนใหม่ครับเวนเดรสก็เสียชีวิตลงครับผม เพราะว่า รีบบู๊อ่ะ บุกลึกอ่ะ โดนล้อมเสร็จอีกคนนึงครับ ตอนนี้เรียกว่า First Legion ระส่ำระสายมาก Great Crusade ที่ควรจะเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวของ First Legion เนี่ย พัง Legion Master คนแรก Grand Master แทน ตาย คนที่สอง Grand Master แวน เวนเดรกก็เสียชีวิตไป ไม่เท่านั้นครับ พอเสีย Legion Master Legion Master ไปปุ๊บกาลิมานมาตำหนิอีก ว่าเฮ้ยทำไม First Legion ทำตัวอย่างเงี้ยทำไมต้องเอาทหารไปตายโง่ๆด้วยตั้ง ห้าพัน คนทำไมไม่ save หน่อยอ่ะ play safe หน่อยเดอ้าว ตอนจบการสู้เจอสั่งเจอผู้นี้ปุ๊บ เครียดเลยครับ พอเสีย Legion Master คนที่สองไปอำนาจสั่งการของกองทัพก็ตกอยู่กับ Council of Master ครับผม ซึ่งมันเป็นเหมือนกับ สภาเล็กๆอ่ะ ผลคือตอนนี้เนี่ย ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว First Legion กระจัดกระจายแบ่งกองทัพไปยังดาวต่างๆ เพื่อหาชัยชนะครับผม สู้แบบเต็มที่แบบไม่มีความลังเลไม่เสียดายชีวิต ขอให้แบบกู้ชื่อเสียงขึ้นมาเถอะวะ กองกำลังที่เก้าและสิบสี่ครับผมไปทำสงครามที่ดาวฟราวครับ คืนเดียวเสียกำลังพลมากถึงหนึ่งในสิบครับผม ส่วน กองกำลังอื่นเนี่ยก็เรียกว่าตีกันมั่วซั่วไปหมดครับบางกองก็ไปตีออคที่มีขนาดมากกว่าแล้วสามเท่าแล้วชนะก็จริงครับผมแบบเฮ้ยจะโชว์ผลงาน ออคเยอะจริงๆแต่ว่า มันก็เสียเยอะอะ มันเป็นการสู้ที่เรียกว่า อยากเอาศักดิ์ศรีคืนมาแต่ทำไม่ได้ ถึงจะชนะมากแค่ไหนก็ตามครับผลของการรบเนี่ยก็ไม่สามารถกู้ชื่อเสียงของ First Legion กลับมาได้ครับ ในช่วงของ Great Crusade เนี่ย คนก็จะมองว่า First Legion หรือ Dark Angel เนี่ยเป็นพวกแบบ อยากตายอ่ะ เนื่องจากว่าพวก chapter ต่างๆออเดอร์ต่างๆเนี่ยเลือกที่สู้ตามใจตัวเองนะครับไม่แคร์แล้วขอแค่แบบกู้ชื่อเสียงขึ้นมาได้ แล้วทำให้ตัวของ First Legion มันเหมือนกับตกต่ำลงไปเยอะมากแต่เหตุการณ์เหล่านี้ครับจะดีขึ้นมาหลังจากที่ทางองค์จักรพรรดิเนี่ยได้เจอกับ Primarch Lion เอลจอห์นสันครับผม เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้จบเรื่องของ Dark Angel ในช่วงของ Great Crusade แล้วครับแล้วเจอกันใหม่ Brother